สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาให้จองนะครับเป็นรายการจองนะครับผม ของหลวงปู่เฮงปภาโสนะครับเหรียญครบ8รอบนะฮะเสมาครบ8รอบนะครับ ของวัดพัฒนาธรรมารามนะครับหรือบ้านด่านช่องจอมนะครับปัจจุบันท่านก็อายุ96ปี นะครับ ย่าง97นะฮะย่าง97แล้ว นะครับสวยนะครับเหรียญรุ่นนี้ผมว่าทำสวยนะฮะเป็นเสมานะครับ มีหลายเนื้อตั้งแต่เนื้อทองคำนะครับลงมาเรื่อยเลยนะเป็นทองแดงอะไรต่างๆนะครับเอาปากกาอะไรก็มี นะครับ นะ เนื้อเงินบางเนื้อก็เป็นนะ บางรายการก็เป็นนะครับ หลวงปู่จารย์ข้างหลังนะครับก็มี นะครับอย่างรายการที่5เป็น เนื้อเงินนะครับแล้วหลวงปู่จารย์เป็นหลังเรียบหลวงปู่จารย์ข้างหลังหรือเป็นรายการลุ้นนะครับ รุ่นเหรียญละ119 บาทเองนะฮะน่าสนใจนะครับเหรียญละ119 บาทบวกค่าส่งอีก50 บาท นะครับจะสั่งกี่เหรียญก็50 บาทนะครับผม เนี่ย ก็จะได้มีโอกาสได้ตั้งแต่เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับลงมาเรื่อยจนกระทั่งเป็นเนื้อทองแดง นะครับคุ้มมากจริง นะครับหลวงพ่อนะครับหลวงปู่เฮงเนี่ยท่านก็เป็นพระเกจิ นะครับสมัยเดียวกับยุคนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหันใต้นะครับผม แล้วก็ท่านก็ธุดงค์ไปเรื่อยนะฮะนี่นะฮะพวกรายการลุ้นก็มีถึงตั้งแต่เนื้อเงินลงไปถึงเรือมหาชนวนโอ้สุดยอดนะฮะ เก็บน่าสะสมนะครับ มีทองทิพย์มีเนื้อมหาชนวนต่างๆน้ำ มากมายนะฮะ มีโอกาสนะครับถ้า119ได้เหรียญเงินก็คุ้มเลยนะฮะ ยังไงสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาดนะครับทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่อง ขอบคุณครับสวัสดีครับ